สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับมาพบกันในส่วนของการเตรียมสอบใบอนุญาตว่าความนะครับในส่วนของการสอบใบอนุญาตว่าความนะครับไม่ว่าจะภาคทฤษฎีหรือภาคปฏิบัติ นอกจากเราจะต้องมีความเข้าใจในระดับหนึ่งแล้วนะครับในส่วนของเนื้อหาก็ดี รูปแบบวิธีการเขียนก็ดี อีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยนะครับสอบผ่านก็ได้ หรือสอบตกก็ได้ครับ นั่นคือเรื่องของการบริหารจัดการเกี่ยวกับเวลาในการทำข้อสอบนะครับวันนี้นะครับพวกเราดูนะฮะคอนเทนต์ของเราครับเราจะทำข้อสอบอย่างไรนะครับใน4ชั่วโมงเนี่ยนะครับให้ทันและครบถ้วนสมบูรณ์นะครับอย่าลืมนะครับปัญหาหลักๆของใครหลายๆคนที่สอบไม่ผ่านคือทำข้อสอบไม่ทัน ดังนั้นวันนี้ครับพวกเราลองดูวิธีการที่ติวเตอร์สรุปมาให้ครับวิธีการทำข้อสอบอย่างไรให้ทันใน4ชั่วโมงติวเตอร์แบ่งออกเป็น2กลุ่มครับกลุ่มที่1คือการนำเวลาทั้งหมดครับมาหารด้วยจำนวนข้อนะและอีกกลุ่มหนึ่งฟังดีๆนะอีกกลุ่มหนึ่งคือกรณีที่เราดูว่าจำนวนคะแนนในแต่ละข้อเนี่ยนะครับมากหรือน้อยกรณีที่ในแต่ละข้อเนี่ยมีคะแนนไม่เท่ากันเราก็จะให้เวลานะครับในข้อนั้นๆไม่เท่ากันถ้าคะแนนเยอะนะครับเราก็บวกเวลาให้เยอะหน่อยตามอัตราส่วนพอจะนึกภาพออกนะครับทีนี้นะครับมาลองดูในแต่ละวิธีการว่ามันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับพวกเราเริ่มดูอย่างนี้ ตั้งหลักก่อนนะครับข้อสอบโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะภาคทฤษฎีหรือภาคปฏิบัติเนี่ยติวเตอร์เฉลี่ยให้เลยนะครับว่ามี6ข้อนะครับอาจจะ5ข้อก็ได้นะแล้วแต่ในแต่ละรุ่นแต่ละสมัยแต่เอาเป็นว่ายืนพื้นที่6ข้อนะครับ6ข้อนะครับเป็นข้อสอบอัตนัย80คะแนนถูกไหมมีข้อสอบในส่วนของปรนัยอีก20คะแนนติวเตอร์ขอเพิ่มเป็น1แล้วกันนะครับเท่ากับว่าเมื่อเอาทั้งหมดมารวมกันนะครับมีข้อสอบอัตนัย6บวกกับปรนัยอีก1ส่วนรวมเป็น7โอเคนะตอนนี้ติวเตอร์จะสรุปว่ามีทั้งหมด7ข้อที่เราจะต้องทำโอเคนะครับทีนี้นะครับในการทำข้อสอบเนี่ยติวเตอร์วางยุทธศาสตร์ไว้ให้พวกเราเสมอๆเลยนะครับว่าลองย้อนกลับไปดูในคอนเทนต์เก่าๆได้ก็คือเราจะต้องอ่านข้อเท็จจริงอ่านคำสั่งให้เข้าใจก่อนว่าเรื่องมันเป็นยังไงแล้วตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันอย่างไรเราถึงจะไปเริ่มต้นในการเขียนได้ถูกต้องถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจะเริ่มต้นจากการอ่านข้อเท็จจริง นะครับเวลาในการทำข้อสอบทั้งหมดเนี่ยนะครับมัน4ชั่วโมงนะครับ1ชั่วโมงมี60นาทีนะครับรวมทั้งหมดก็240นาทีถูกต้องนะฮะ240นาทีฟังดีๆนะถ้าเกิดว่าท่านเอาจำนวนนาทีทั้งหมดเนี่ยนะครับมาหารด้วย7นั่นหมายความว่าเอานาทีทั้งหมดเลยนะครับมากระจายออกในแต่ละข้อนะครับโดยใช้อัตราส่วนเท่ากันทั้งหมดนะครับเวลานะครับ1ข้อเนี่ยท่านจะอยู่ที่ 34 นาที ท่านดูนะในแต่ละข้อเนี่ยท่านจะทำโดยใช้เวลา34 นาทีเต็มที่เลยนะครับ34 34 จนครบ7ข้อ7ส่วนนี้ทั้งปรนัยแล้วก็อัตนัยครบระยะเวลา240 นาทีเหลืออยู่ประมาณ2นาที นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการกระจายนะครับตัวของเวลาเนี่ยนะครับเท่ากันในทุกๆข้อทีนี้ถ้าท่านกระจายแบบนี้เวลาในแต่ละข้อเนี่ยมันมากติวเตอร์ไม่เถียงครับ34 นาทีต่อ1ข้อเป็นเวลาที่เยอะสำหรับการทำในแต่ละข้อแต่ท่านอย่าลืมว่าเวลาในการอ่านข้อเท็จจริงท่านไม่มีเลย ท่านไม่มีเวลาในการอ่านข้อเท็จจริงครับอยู่ดีๆท่านก็ไปทำในข้อที่1เลยครับมูลคดีอาจจะเป็นเรื่องของการทำสัญญาท่านก็ไปทำเลยนึกออกไหมอ่ะต่อมาทำในส่วนของหนังสือบอกกล่าวทวงถามท่านก็ต้องมาอ่านใหม่จะทำในส่วนของฟ้องแพ่งก็ต้องไปเริ่มหาข้อเท็จจริงใหม่อีกอะนึกออกไหมมันเลยใช้เวลาในการอ่านข้อจริงหลายรอบและมันเสียเวลาครับอีกอย่างหนึ่งคือท่านจะไม่มีเวลาในการทบทวน ท่านทบทวนไม่ทันครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับท่านลองกระจายเอาละกันนะครับว่าท่านเหมาะสมกับวิธีการแบบไหนนะครับทีนี้เรามาลองดูอีกหนึ่งเคสครับอีกหนึ่งเคสคือถ้าหลายคนบอกว่าโอเคติวเตอร์34 นาทีต่อ1ข้อเยอะเกินไปดังนั้นเอาละถ้าเกิดว่าเราอ่านข้อเท็จจริง30 นาที นี่คืออีกหนึ่งเคสนะอ่านข้อเท็จจริงก่อนจะเริ่มทำ30 นาทีนะครับท่านก็จะเหลือเวลา210 นาที210 นาทีหาร7นะครับเพราะเรามี7ข้อถูกไหมหาร7ท่านก็จะเหลือครับแต่ละข้อแต่ละข้อเนี่ยจะใช้เวลาอยู่ที่30 นาทีเห็นไหมฮะใช้เวลาอยู่ที่30 นาทีดังนั้นเนี่ยเมื่อใช้ระยะเวลารวมทั้งหมด240 นาทีท่านจะมีเวลาอ่านข้อเท็จจริง30ที่เหลือทำนะครับข้อละ30 นาทีหมดพอดีมีเวลาทบทวนไหมไม่มีเวลาในการทบทวนครับ โอเคนะไม่มีเวลาในการทบทวนทีนี้นะครับทีนี้ลองปรับเวลาให้น้อยลงมาหน่อยดูตรงนี้ครับดูนะสมมุติว่าเราอ่านข้อเท็จจริงครับก่อนจะเริ่มทำอ่านข้อเท็จจริงเลย1ชั่วโมงครับ อ่านข้อจริงเลย1ชั่วโมงทีนี้นะท่านก็จะเหลือเวลาในการเขียนตอบหรือในการทำข้อสอบจริงๆแค่3ชั่วโมงถูกไหมเหลือเวลาแค่3ชั่วโมงครับท่านก็เอาเวลา3ชั่วโมงเนี่ยนะครับมากระจายหาร7ข้อให้เท่ากันทุกข้อเลยท่านจะเหลือนะครับเวลาในการทำแต่ละข้อเนี่ยข้อละ25นาที นะครับข้อละ25นาทีซึ่งนะครับวิธีการนี้จะทำให้ท่านเหลือเวลาสุดท้ายอีก5นาทีครับ จะเหลือเวลาสุดท้ายอีก5นาทีเพื่อทบทวนเห็นไหมดังนั้นเนี่ยนะครับในการทำข้อสอบนะครับติวเตอร์ไม่สามารถจะบอกได้นะว่าวิธีการนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีที่สุดไม่สามารถบอกได้เพียงแต่สามารถจะ guideline ให้พวกเราเห็นได้ว่าในการจัดการเรื่องเวลานี่คือการกระจายเวลาออกในแต่ละข้อโดยใช้อัตราส่วนที่เท่ากันทั้งหมดทุกข้อ ความแตกต่างของมันอยู่ตรงที่ว่าท่านเลือกที่จะอ่านข้อเท็จจริงก่อนหรือไม่ท่านเลือกที่จะอ่านก่อนท่านใช้เวลาอ่านเท่าไหร่ล่ะถ้าใช้เวลาอ่านเยอะ1ชั่วโมงท่านก็จะมีเวลาในการเขียนน้อยลงแต่ถ้าใช้เวลานะครับไม่มากไม่น้อย30นาทีท่านก็จะมีเวลาทำในแต่ละข้อเยอะขึ้นมาหน่อยแต่เวลาทบทวนท่านก็จะหายไปนึกออกใช่ไหมฮะดังนั้นท่านลองเทียบอัตราส่วนอีกทีหนึ่งนะเป็นเรื่องของความถนัดของแต่ละบุคคลติวเตอร์เพียงแต่ชี้ประเด็นให้พวกเราดูนะครับ ทีนี้นะครับนี่คือวิธีการที่1ครับเข้าสู่วิธีการที่2ในส่วนของวิธีการที่2เนี่ยติวเตอร์บอกว่าให้เราดูที่คะแนนในแต่ละข้อถูกไหมถ้าเกิดว่าข้อไหนคะแนนเยอะท่านก็บวกเวลาให้เขาเยอะหน่อยนะครับอย่างเช่นลองดูตัวอย่างนี้นะครับตัวอย่างนี้มี6ข้อบวกกับปรนัยอีก1ส่วนเป็น7ข้อนะครับคะแนนที่เยอะที่สุดนะครับพวกเรารู้กันอยู่แล้วนั่นคือในส่วนของการบรรยายฟ้องคดีแพ่งถูกไหม มี26คะแนนครับ พวกเราดูนะ26คะแนนเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ของคะแนนทั้งหมดคะแนนทั้งหมดเนี่ยมัน100คะแนนถูกไหม26คะแนนเฉพาะในส่วนของการบรรยายฟ้องคดีแพ่งเนี่ยมันก็กินคะแนนในส่วนของ100คะแนนไปแล้วเนี่ยนะครับ 25% ถูกไหมนั่นหมายความว่าพวกเราดูนะในการทำข้อสอบเนี่ยนะครับ4ชั่วโมงนะครับดังนั้นนะครับท่านใช้เวลาในส่วนของ26คะแนนซึ่งเป็นคะแนนที่เยอะที่สุดท่านใส่ไปเลย1ชั่วโมง1ชั่วโมงครับเป็นเวลาที่ท่านสามารถจะให้ได้มากที่สุดสำหรับข้อสอบ1ข้อคือ26คะแนนนะครับเพราะเราถือว่า1ชั่วโมงนะครับของ4ชั่วโมงมันก็คือ 25% เหมือนกันถูกต้องไหมนะครับเพราะฉะนั้นเรายุตินะครับว่าคะแนนสูงที่สุดนะครับเราให้เวลาได้แค่1ชั่วโมงดังนั้นเรามาดูครับข้ออื่นๆคะแนนมันก็ลดน้อยลงมาถูกไหมอย่างเช่นดูนะฮะในส่วนที่1คือมูลคดีอาจจะเป็นเรื่องของการทำสัญญานะครับในข้อที่2คือการทำหนังสือบอกกล่าวทวงถามคะแนนมันอยู่ที่12กับ12คะแนนเห็นไหมเพราะนั้นเนี่ยในเมื่อ12คะแนนเมื่อเราเทียบกับคะแนนที่เยอะที่สุดคือ26เนี่ยอัตราส่วนของมันอยู่ที่เกือบจะ 50% ถูกไหมดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อคะแนนสูงสุดเราให้ชั่วโมงอยู่ที่1ชั่วโมงนะครับพอคะแนนอยู่ในระดับครึ่งหนึ่งอ่ะเราก็ต้องปรับลงมาเหลือเท่าไหร่ครับเหลือ30นาที ถูกไหมเนี่ยเราก็ปรับอัตราส่วนของเวลาลงมาเหลือ30นาทีนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเราใช้เวลาไปแล้วเท่าไหร่เราใช้เวลาไปแล้วเนี่ยนะครับ2ชั่วโมงครับในส่วนนี้นะครับ1ชั่วโมงในส่วนนี้อีก1ชั่วโมงถูกต้องนะฮะถูกต้องนะทีนี้เรายังเหลือเวลาอีก2ชั่วโมงถูกไหมอีก2ชั่วโมงเราก็มากระจายความเสี่ยงกันต่อครับกระจายเวลากันต่อดูตรงนี้นะครับ 6 คะแนน 6 คะแนนมันคือครึ่งหนึ่งของ 12 คะแนนถูกไหมดังนั้นเมื่อกี้เนี่ยนะครับ30 นาทีสำหรับ 12 คะแนนเรายังให้ได้เลยดังนั้นเมื่อ 6 คะแนนเราก็ต้องปรับลดนาทีลงมาครึ่งหนึ่งเหมือนกันถูกไหมมันก็จะเหลือ 15 นาที นี่ถูกต้องนะฮะถูกต้องนะก็จะเหลือ 15 นาทีทีนี้นะครับเราก็มาเวทน้ำหนักนะครับกันต่อ14 คะแนนล่ะติวเตอร์14 คะแนนโอเคครับ14 คะแนนเนี่ยแน่นอนครับมันมากกว่า 50% ของคะแนนในข้อที่สูงที่สุดถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเราสามารถให้ได้ถึง 45 นาที สามารถให้ได้ถึง 45 นาทีเลยดังนั้นตอนนี้นะครับเราใช้เวลาไปเท่าไหร่แล้วเราใช้เวลาไปอีก 1 ชั่วโมงครับรวมทั้งหมดตอนนี้เป็น 3 ชั่วโมงถูกไหมเป็น 3 ชั่วโมงครับเรายังเหลือข้อสอบอีก 2 ส่วนที่ต้องทำครับคือข้อสอบในข้อที่ 6 คือมัญญาตแล้วก็ข้อสอบปรนัยทีนี้นะครับเวลานะครับเวลาเหลืออีก 1 ชั่วโมงกับคะแนนเหลืออีกเท่าไหร่ครับ30 คะแนนถูกไหมปรนัย 20 กับมัญญาตอีก 10 คะแนนเวทน้ำหนักยังไงครับทีนี้เวทน้ำหนักยังไงเวทน้ำหนักเราอาจจะแบ่งเวลาอย่างนี้ก็ได้ครับในส่วนของข้อสอบปรนัยเรารู้อยู่แล้วครับคะแนนมัน20 คะแนนมันมากกว่าถูกไหมท่านอาจจะให้ได้นะครับถึง 40 นาที นะฮะแล้วในส่วนของข้อสอบมันยากท่านอาจจะลดเหลือ 20 นาทีเห็นไหมก็จะเท่ากับว่าเราใช้เวลาไปอีก 1 ชั่วโมงรวมทั้งหมดเป็น 4 ชั่วโมงเท่ากันเลย ถูกไหมฮะถูกไหมแต่อย่างไรก็ดีครับอย่างไรก็ดีหลายคนคงจะบอกว่าหุยในส่วนของข้อสอบปรนัยเนี่ยทำตั้ง 40 นาทีเลยเหรอจริงๆผมเดาแค่ 10 นาทีก็เสร็จแล้วติวเตอร์นะครับในส่วนนี้นะครับท่านสามารถจะกันนะครับกันเวลาออกได้อีกนะเช่นเหมือนที่ติวเตอร์บอกเมื่อกี้ว่าโอเคข้อสอบปรนัยเนี่ยนะครับหลายคนทำโดยเร็วเลยนะครับอาจจะใช้เวลาแค่ 10 นาทีหรือ 20 นาทีมันก็กันส่วนเวลาที่เหลือเนี่ยนะครับเอาไปใช้ในส่วนของการทำสัญญาเอาไปใช้ในส่วนของการทำหนังสือบอกกล่าวทวงถามหรือเอาไปใช้เพิ่มในส่วนอื่นๆก็ได้หรือท่านจะเอาเวลา 20 นาทีตัวนี้นะครับไปใช้ในการอ่านข้อเท็จจริงก็ได้ เห็นไหมฮะเวลาที่เราเวทน้ำหนักนะครับของคะแนนกับตัวของเวลาแล้วเนี่ยนะครับเราจะเห็นภาพเลยครับว่าในการทำข้อสอบแต่ละข้อเนี่ยเราสามารถใช้เวลาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าเกิดว่าไปถึงนะตะบี้ตะบันทำข้อสอบเลยฉันไม่รู้ว่าตอนนี้ฉันตั้งใจอยากจะทำฟ้องแพ่งก่อนฉันต้องทำฟ้องแพ่งมาถึงก็เขียนเลยครับอ่านอ่านอ่านเขีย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 นคิดทุนทรัพย์ถูกบ้างผิดบ้างตัวความก็ไม่รู้ว่าใครสัมพันธ์กับใครและจะฟ้องใครบ้างก็ยังไม่รู้เลยแต่จะทำแล้ว นึกออกไหมประเภทนี้นะครับเวลาเราทำข้อสอบเนี่ยมักจะผิดซะเยอะผิดในที่นี้คือเราอ่านข้อจริงอย่างไม่ละเอียดนะครับแล้วเราก็ทำเลยโดยรีบกลัวว่าจะไม่ทันเวลาเพราะฉะนั้นนะครับใช้วิธีการนี้ครับลองดูว่าเราเหมาะสมกับแบบไหนนะครับแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้นะครับกับการเตรียมสอบของพวกเราเนื้อไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้มันเป็นช่วงที่นะครับจะเข้าสู่ช่วงฤดูการสอบอย่างเต็มตัวและเดี๋ยวก็คงจะมีการกำหนดวันสอบกันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราต้องเริ่มวางแผนในการลองฝึกทำข้อสอบแล้วนะครับโอเคนะทีนี้นะครับในส่วนของการบริหารจัดการเรื่องเวลาเนี่ยนะครับติวเตอร์อยากฝากไว้เป็นการบ้านให้กับพวกเราละกันนะครับทีนี้ครับติวเตอร์มีข้อสังเกตก่อนที่เราจะจบกันในวันนี้นะครับมีข้อสังเกตให้กับพวกเราประมาณเกือบ10ข้อนะครับลองดูนะ สำหรับใครที่กำลังเพิ่งสอบหรือนะฮะเริ่มสอบเป็นครั้งแรกเนี่ยนะครับอาจจะยังไม่ทราบวิธีการบางอย่างนะครับที่มันแตกต่างจากระดับชั้นปริญญาตรีอย่างเช่นนะครับในการเขียนตอบเนี่ยนะครับเขียนเว้นบรรทัดได้ไหมติวเตอร์ย้ำเสมอนะครับว่าในการเขียนตอบไม่ว่าจะภาคทฤษฎีหรือภาคปฏิบัติครับท่านห้ามเว้นบรรทัดเด็ดขาดและคำถามต่อมาคือเว้นหน้าได้ไหมติวเตอร์คำตอบก็เหมือนเดิมครับว่าห้ามเว้นหน้าในการสอบภาคทฤษฎีมีสมุดคำตอบมาให้ก็ไม่ต้องไปเว้นนะครับเขียนต่อหน้าต่อมาได้เลยนะครับในการสอบภาคปฏิบัติก็เป็นแบบพิมพ์สารท่านสามารถหยิบแบบพิมพ์สารมาใช้ต่อได้เลยทั้งนี้และทั้งนั้นต้องหยิบแบบพิมพ์สารให้ถูกต้องกับการใช้งานด้วยนะครับทีนี้นะครับในส่วนของการเว้นหน้าในส่วนของการเว้นบรรทัดหลายคนคงจะเก็ตแล้วนะครับ เรามาลองดูนวัตกรรมใหม่ๆในแต่ละรุ่นเนี่ยบางครั้งมันไม่ได้เหมือนกันนะครับในทุกรุ่นนะอย่างเช่นนะครับ ดูเรื่องนี้นะครับในเรื่องของคำว่าสำเนาครับในเรื่องของคำว่าสำเนาอย่างเช่นพวกเราลองดูตรงนี้นะครับ นี่คือคำแถลงนะครับคำแถลงขอปิดหมายพวกเราดูตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าจำเลยเนี่ยนะครับมีภูมิลำเนาอยู่ ในแน่นอนนะครับตามฟ้องจริงนะครับดังปรากฏเนี่ยเห็นไหมสำเนาแบบรายการรับรองทะเบียนราษฎร์นะครับที่แนบท้ายคำแถลงฉบับนี้พวกเราเห็นคำว่าสำเนาตรงนี้ใช่ไหมครับสำเนาตรงนี้นะครับในการบรรยายเนี่ยนะครับท่านอาจารย์ก็บอกว่าในส่วนของคำว่าสำเนานะครับหรือบางคนอาจจะใช้เป็นต้นฉบับเลยก็ได้นะครับไม่ได้เขียนคำว่าสำเนาลงไปเนี่ยนะครับถามว่าตัดคะแนนไหมนะครับก็ไม่ได้ตัดคะแนนนะครับเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับในเรื่องของการเตรียมสอบนะแต่ในการทำงานจริงๆท่านก็ควรจะใส่ให้ถูกต้องตามวิธีการตามรูปแบบที่ควรจะเป็นนะครับแต่ในการสอบนะครับก็ไม่ได้เป็นประเด็นในการตัดคะแนนนะสำหรับคำว่าสำเนาหรือไม่สำเนานะครับ ทีนี้ประเด็นต่อมาติวเตอร์เทอมนี้รู้สึกว่าในส่วนของคดีเกี่ยวกับการจัดการมรดกเนี่ยค่อนข้างมาแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถามว่าบัญชีทายาทหรือบัญชีเครือญาติเหมือนกันนะครับจะสามารถโยงเส้นและต้องตีกรอบไหมติวเตอร์พวกเราดูนะครับหลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออกนี่ครับบัญชีเครือญาติหรือบัญชีทายาทนั่นเองวิธีการในการทำเห็นไหมมันก็จะมีการยึดโยงนะครับ ใครเป็นพ่อใครเป็นแม่ใครเป็นผู้ตายแล้วมีทายาทกี่คนนะครับทีนี้ประเด็นปัญหาคือเส้นเหล่านี้นะครับเราสามารถจะโยงได้ไหมและประการที่2คือแล้วกรอบสี่เหลี่ยมเหล่านี้เราจะต้องตีกรอบสี่เหลี่ยมด้วยไหมนะครับคำตอบของเรื่องนี้ก็คือว่าดูตรงนี้นะครับการโยงเส้นเนี่ยพวกเราจะต้องโยงเส้นนะครับเพราะไม่งั้นจะไม่รู้ว่าใครมีความสัมพันธ์กับใครและต่อมานะครับถามว่าใส่กรอบหรือไม่คำตอบก็คือท่านจะใส่กรอบหรือไม่ใส่กรอบก็ได้แต่ท่านต้องโยงเส้นอันนี้คือสำคัญ โอเคนะอันนี้ฝากไว้นะครับคำว่าทะเบียนราษฎร์คำว่าทะเบียนราษฎร์นะครับหลายคนสงสัยครับรอเรือมีตัวการันไหมติวเตอร์นะครับในการสอบท่านจำไว้นะครับว่าอนุโลมครับท่านจะใส่เป็นรอเรือการันหรือไม่มีรอเรือการันนะครับก็ไม่ได้ถูกตัดคะแนนนะครับนะดอกเบี้ยตามกฎหมายใหม่ออกข้อสอบไหมติวเตอร์ติวเตอร์จะย้ำพวกเราแบบนี้นะครับสำหรับประเด็นเรื่องของดอกเบี้ยตามกฎหมายใหม่เนี่ยจำไว้เลยว่าดอกเบี้ยตามกฎหมายใหม่จะออกหรือไม่ออกไม่สามารถจะตอบได้ไม่มีใครตอบได้เพียงแต่ว่าสิ่งที่ต้องเน้นย้ำคือท่านต้องไปดูในข้อเท็จจริงในข้อสอบถ้าเกิดข้อสอบเขาให้มาแล้วท่านก็ยึดถือตามนั้นครับ ข้อสอบถ้าเกิดว่าเขาให้มาแล้วว่าเนี่ยให้คิดดอกเบี้ย15%ท่านก็คิด15%ครับมันใช้ได้อยู่แล้วนะแต่ถ้าข้อสอบไม่ให้มาอันนี้คือสิ่งสำคัญนะถ้าข้อสอบไม่ให้อัตราดอกเบี้ยมาท่านต้องไปดูครับว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในช่วงที่กฎหมายเก่าหรือกฎหมายใหม่ใช้บังคับแล้ว โอเคนะเพราะอัตราดอกเบี้ยไม่เท่ากันอัตราดอกเบี้ยตามกฎหมายเก่าก็ 7.5 แหละครับผิดนัดเนี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอัตราดอกเบี้ยตามกฎหมายใหม่ซึ่งมีผลใช้ตั้งแต่วันที่ 11 เดือนเมษายน 2564 เป็นต้นไปเนี่ยนะครับมันจะต้องปรับลดลงมาเหลืออัตรา5% เห็นไหมเพราะนั้นเนี่ยนะครับท่านดูในข้อเท็จจริงครับดูในข้อเท็จจริงไม่ว่าจะออกหรือไม่ออกท่านต้องเตรียมข้อมูลเรื่องนี้ไปนะครับต่อมาเรื่องการลงชื่อครับขอเก็บประเด็นนิดเดียวเรื่องการลงชื่อการลงชื่อในคำร้องคำขอคำแถลงลงชื่อใครครับลงชื่อทนายความ นะครับนี่ลงชื่อในส่วนนี้นะครับลงชื่อทนายความเห็นไหมนายชอบท่านก็ใส่ชอบนะครับข้าพเจ้านายชอบนี่ท่านก็ใส่นายชอบนะครับแล้วก็ลงชื่อนะครับชอบลงไปนะครับผู้เรียงและเขียนผู้เรียงและเขียนนะครับในส่วนนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ชื่อของตัวผู้ร้องนะครับใส่ชื่อของทนายความลงไปได้เลยนะครับทีนี้จุดสุดท้ายครับจุดนี้เป็นปัญหาค่อนข้างบ่อยครับในการบรรยายฟ้องคดีแพ่งนะครับคดีอาญานะคำขอท้ายฟ้องหลังจากเขียนเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยต้องลงชื่อไหมฟังนะครับในภาคทฤษฎีจำไว้นะในภาคทฤษฎีเขียนเฉพาะชื่อคู่ความครับในที่นี้คือเขียนเฉพาะชื่อโจทก์กับจำเลยก็พอนะครับไม่ต้องลงชื่อท้ายฟ้องนี่คือภาคทฤษฎีแต่เป็นภาคปฏิบัติล่ะถ้าเป็นภาคปฏิบัติลงไหมครับภาคปฏิบัติอย่าลืมว่าท่านจะถูกฟิกด้วยแบบพิมพ์สารดังนั้นในภาคปฏิบัติอย่างไรก็ดีครับท่านจะต้องลงชื่อตัวของโจทก์ด้วย โอเคนะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้เป็นข้อสังเกตในการเตรียมสอบเผื่อหลายคนยังสงสัยอยู่นะครับนะเพราะนั้นเนี่ยนะครับสุดท้ายครับสุดท้ายสำหรับในส่วนของคอนเทนต์วันนี้นะครับย้ำเรื่องของเวลาบริหารจัดการให้ดีๆนะครับใครที่สงสัยอยากจะสอบถามหรือนะครับอยากจะเรียนรู้นะครับในส่วนของเนื้อหาการเตรียมสอบเพิ่มเติมนะครับสามารถสมัครติวเข้ามาได้นะครับในเพจของสถาบันเดี๋ยวจะมีแอดมินนะครับคอยให้ข้อมูลสำหรับคอร์สเรียนนะครับสำหรับวันนี้นะครับติวเตอร์ก็ฝากพวกเราไว้เพียงเท่านี้นะครับมีโอกาสต่อไปเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคอนเทนต์น่าสนใจอีกนะครับสำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ